สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับกลับมาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระส่องพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระ เป็นเช่นเคยนะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมนะครับ มาชมมาส่องเป็นหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนี่นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะไม่มีนะเป็นเนื้อออกสำริดเงินนะครับองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ ก็นะครับเดี๋ยว ไปชมไปส่องกันแล้วก็จะมาพูดคุยกันนิดๆหน่อยๆนะครับกับประสบการณ์พระเครื่องนะครับเรื่อง วิถีหน้าม้านะครับเนาะก็คือ เป็นประสบการณ์การเล่นพระสมัยก่อนนะครับที่ผมจะเล่าสู่กันฟังนะครับผมนะ ก็พูดแซมๆไปพูดคุยกันแจมๆกันไปนะครับประสบการณ์พระเครื่องที่ ตามสไตล์ช่องเรานั่นแหละนะครับผมนะ ก็นะครับหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับเนาะผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับ ก็องค์ก่อนๆที่เคยลงไปนั่นนะครับปิดหมดทุกองค์แล้วนะครับปิดหมดทุกองค์แล้วครับมีผู้ครอบครองทุกองค์แล้วนะครับเนาะ แล้วก็ใครที่ทักมาใหม่แล้วก็บอกแล้วผมก็จะบอกว่าปิดแล้วปิดแล้วนะครับก็จะมีหลายคนมากที่ ถ้ามีทักมาหาหน่อยนะ <laughs> ถ้ามีทักมาหาหน่อยนะครับก็ด้วยความที่เยอะนะครับผมก็ไม่รู้ทักหาใครนะครับแล้วก็ นะครับ ใครเห็น ทักก่อนก็เป็นวาสนาของคนนั้นไปละกันนะครับผมก็ง่ายๆแค่นี้แหละนะคุณพี่นะครับทักมานะครับ แบ่งปันไอ้นี่ได้กันราคาได้กันแบ่งปันได้กันก็จบนะครับพามันก็แค่นั้นเองนะครับคุณพี่นะครับผม นี่นะครับ นะ ก็นะครับ พระธรรมชาติของพระหล่อโบราณนะครับเนาะก็ดูนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับออกสำริดนะครับแล้วก็ดู นะเบื้องต้นนะพี่นะขี้เบ้านะครับนะกรรมวิธีการสร้างนะครับสนิมเขียวนะครับเนาะเนี่ย เห็นไหมครับสนิมเขียวนะครับเนาะ สนิมดำเป็นไอ้สนิมของเงินนะพี่นะเงินเวลาเก่าเขาจะเนื้อดำๆนะเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะนี่เม็ดกรวดเม็ดทรายฝังนะครับเนาะดูนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่ดูเม็ดกรวดเม็ดทรายฝังนะครับเนาะ นี่สนิมเขียวสนิมออกไซด์นะครับผมนะแล้วก็เนี่ยดูดีๆนะครับเนาะ แล้วก็นี่นะครับเนาะตะไบเก่านะไม่มีนะครับ นี่นะครับเนาะ ก็นะครับพูดกันตรงๆนะก่อนที่จะไปดูแนวทางการเล่นหานะ หลวงพ่อเงินนะครับกุวัดท่ามะไฟหรือวัดท่ามะไฟเนี่ยนะครับเนาะ พื้นที่เล่นนะครับพื้นที่มีงานประกวดนะครับเนาะแถวพิษโลกพิจิตรนะครับอุตรดิตถ์นะครับ ทางนู้นนะครับเนาะพื้นที่เล่นนะครับ พื้นที่เล่นมีคนสะสมเพราะคนพื้นที่เขามีพระรุ่นนี้นะครับแล้วเขาก็เกิดประสบการณ์นะครับ ใช้ไปก็มีประสบการณ์แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับมันก็เลยปากต่อปากแล้วคนพื้นที่เขาก็เลยเล่นหานะครับแต่นะครับ ส่วนกลางนะครับส่วนกลางยัง ส่วนกลางยังบางคนเล่นบางคนไม่เล่นละกันนะครับแต่เขาก็มีนะครับ แต่เขาก็มีกลุ่มเล่นหานะครับก็คือกลุ่มเล่นหานะครับ เห็นไหมครับ กลุ่มเล่นหานะครับเขาก็มีกลุ่มของเขานะครับหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟก็คือมีกลุ่มรองรับนั่นเองนะครับตามสไตล์ผมนะครับเนาะเขามีกลุ่มรองรับนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ ที่ผมอยากจะบอกนะครับก็คืออาจารย์โทนนะครับอาจารย์โทนเอาพระรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับ ลงประมูลหน้าเพจตัวเองด้วยนะครับ แต่นะครับผมหาข้อมูลใน Google เขาไม่ได้แคปภาพลงในเฟซใน Google นะครับแต่วันนั้นผมเห็นนะครับเนาะแล้วผมก็เอ่ยชื่อด้วยเพราะผมเห็นจริงๆนะครับเนาะ หลวงพ่ออาจารย์โทนนะครับเอาพระรุ่นนี้นะครับ ลงประมูลหน้าเพจตัวเองนะครับเนาะก็วันนั้นผมเห็นพอดีนะครับเนาะ นี่นะครับ ก็ผมอยากจะสื่อว่าแนวทางการเล่นหาก็คือนะครับมือใหญ่นะครับ มือใหญ่เขามี <laughs> เก็บนะครับ มือใหญ่บางคนเริ่มขยับตัวนะครับผมก็อยากจะบอกแค่นี้เองนะครับเนาะแต่หลักใหญ่ใจความนะครับ พระแท้ แท้ที่ผ่านะครับผมจะบอกตลอดนะครับผมนะครับพระเก่านะมันก็ต้องดูให้เก่าถูกไหมครับ นะอันนี้มันแค่นี้เองนะวันนี้นะ หลักใหญ่ใจความนะครับผมนะ นี่นะครับก็มาดูแนวทางการเล่นหานะครับ ก็พูดคุยกันก่อนนะครับให้เข้าใจนะครับเนาะเราพูดคุยกันได้นะครับเราไม่ต้องสร้างภาพนะพี่นะ เล่นยังไงเขาเล่นกันยังไงก็บอกกันตรงๆนะครับมันจะเก็บไม่เก็บจะเล่นไม่เล่นไม่ต้องเชื่อผมนะ มันเงินของเพื่อนๆพี่นะครับนะเอาที่สบายใจนะครับผมนะ นี่นะครับก็เว็บท่าพระจันทร์เนี่ยครับ เนี่ยนี่เนื้อโลหะผสมอันนี้เนื้อสำริดเงินเห็นไหมครับนะครับแล้วก็ผารุ่นนี้นะครับพื้นที่เล่นเนี่ยอันนี้เนื้อออกสำริดเห็นไหมครับ นะ พื้นที่เล่นแล้วก็มีกลุ่มเล่นนะครับแล้วก็อาจารย์โทนก็เอามาประมูลหน้าเพจตัวเองนะครับ เมื่อประมาณอาทิตย์ก่อนมั้งนะครับผมนะ นี่นะครับ นี่นะก็ดูนะครับพี่เนี่ย แล้วก็นะครับ มีกลุ่มเล่นนะครับแล้วก็ ประวัตินะครับ ประวัติของ หลวงพ่อเงินเกี่ยวกับวัดท่ามะไฟก็มีนะครับผมนะ คือเชื่อมโยงกันนะครับมันก็เลยทำให้คนแบบ เล่นหานะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับ มีลงหนังสือเก่านะครับเดี๋ยว มีลงหนังสือเก่าแล้วก็เนี่ยเห็นไหมครับมีลงหนังสือเก่านะครับเห็นไหมครับหนังสือเก่าแล้วก็มี นี่นะครับ เนี่ย มีลงหนังสือเก่านะครับแล้วก็มีนี่ คนเล่นพระคนมีชื่อเสียงแล้วกันเห็นไหมครับเขาก็เก็บนะครับเห็นไหมครับ เพราะนะครับเนื้อหาเขา นี่เห็นไหมครับอดีตรองผู้ว่านะครับ เขาเป็นอดีตดารานะพี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ ประวัติหนังสือมีคนที่เล่นพระคนที่เป็นรองผู้ว่าเขามี เขาพบปะกับผู้คนเขาเจอประสบการณ์ไหมครับเขาก็เก็บนะรองผู้ว่าไหมครับนะ นี่นะครับเห็นไหมครับ ก็นะครับมี หนังสือเก่าๆลงนะครับแล้วก็เห็นไหมครับ คนที่เก็บสะสมเห็นไหมครับเขาก็เก็บนะครับรองผู้ว่าอดีตรองผู้ว่าที่ผมเล่าให้ฟัง นะครับเนาะก็คือนะครับของ พระรุ่นนี้นั่นเองนะครับเนาะนี่ อดีตรองผู้ว่านะครับเนาะที่ขายสายสะสมนะครับเพราะนะครับอย่างที่บอกนะครับเนาะ เขามีพื้นฐานการดูเนื้อหาพระนะครับมันก็จะบอกตัวเองได้นะครับอันนี้เป็นนะครับนี่กลุ่มเล่นหานะครับเขาก็จะบอกตัวเองได้นะครับว่าพระองค์เนี้ยนะครับเนาะ น่าเก็บน่าใช้เพราะอะไรนะนี่นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ นะก่อนจะลงกล้องนะครับก็มา พูดคุยกันนิดนึงนะครับผมนะก็สายเมาท์มอยกันสบายๆนะครับเนาะ ก็นะครับ วิถีหน้าม้านะพี่นะสมัยก่อนมันนานแล้วแหละนะครับผมจะบอกเพื่อนๆพี่ตลอดนะครับเนาะเล่นพระนะครับฟังคนนั้นคนนี้คนนู้นคนนี้มาฟังได้ทุกอาจารย์ฟังได้ทุกคนนั่นแหละนะครับ แต่ผมอยากจะให้แบบไปหาประสบการณ์พระเครื่องนะครับลองไปดูตามสนามจริงตามบ้านคนก็เหมือนซื้อขายนะครับ ซื้อขายให้เป็นนะครับ ไม่ใช่นั่งดูแต่โลกโซเชียลแล้วก็บอกโอ้โหไม่ค่าเก่งค่าแน่ค่าจำตำหนิแม่นเลยค่าจำตำหนิแม่นเลยบางคนผมเห็นแล้วก็โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ จะชี้อยู่ไอ้ตรงจุดเนี้ยนะครับนะครับจุดนี้แล้วก็อ้างว่าอาจารย์ข้านะอาจารย์คนนั้นคนนี้เขาบอกในมีจุดนี้แท้เลย แต่องค์รวมแม่งเหรียญบวมเทเลอร์เหรียญบวมเก๊อะเหรียญทอดอะเข้าใจผมไหม เป็นพระเหรียญนะไอ้เนี่ยอาจารย์คนนั้นคนนี้บอกนี่ตรงนี้แท้เลยแต่องค์รวมเหรียญบวมเทเลอร์เบอร์บวม ครบสูตรอะแบบร้อยถอดอะเก๊แบบ คือ โอ้ย คือเนาะผมถึงบอกนะประสบการณ์พระเครื่องนะฟังหลายๆอาจารย์แล้วก็ หลายๆคนนั่นแหละนะครับแล้วก็ลองไปหาประสบการณ์ดูนะนี่นะเหมือนคุณลองคุณหัดขับรถนะครับอาจจะหัดในโรงเรียนหัดในลานวัดนะครับแต่คุณต้องไปออก ไปหาประสบการณ์ตามถนนใหญ่นะครับมันถึงจะครบสูตรนะครับพี่ๆนะ วิธีหน้าม้าก็คือนะเมื่อ นานมาแล้วแหละนะครับสมัยก่อนมันมีโซเชียลนะครับเนาะ มันมีโทรศัพท์กระดูกหมาแพ็คลิงก์โฟนลิงก์นะครับแล้วก็มีโทรศัพท์แล้วก็ตั้งนานกว่าจะมีเฟซมีกลุ่มมีอะไรต่างๆนะครับแล้วตอนนี้มันเริ่มมีกลุ่มนะครับ มีกลุ่มเล่นพระมีกลุ่มซื้อขายแล้วกันนะครับมีกลุ่มซื้อขายแล้วก็ วิธีหน้าม้าตอนนั้นมันบูมมากเลยนะครับขายแม่งอะไรก็ได้นะครับ เพราะอะไรไม่นะ อาศัยเพื่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอานะครับตัวเองลงพระไปองค์หนึ่งนะครับ ให้ลูกดันราคาให้เมียดันราคาลูกดันราคาเมียดันราคาอยากขายเท่าไหร่อ่ะ เข้าใจไหมครับ ป้าก็บอกว่าแบ่งปันนะครับแต่ลูกเมียดันราคา มันแล้วสมัยก่อนแอดมินคือแอดมินกลุ่มเขา เขาเก่งนะครับแอดมินกลุ่มเขาเก่งเขาจะจำแล้วเขาก็แบบคนประมูลเยอะแยะแต่เขาก็ยังจำได้นะครับว่าไอ้คนเนี้ยมันดันราคาจนอย่างเงี้ยจนแบบ หรือจนแบบแชร์กันนะครับว่าระวังนะไอ้ประมูลอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ซบเซามาแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ มันเป็นวิถีหน้าม้านะพี่นะดันราคากระป๋าก็บอกแบ่งปันแบ่งปันแต่นะครับ แต่ดันราคานะครับเนาะแล้วก็ อยากให้คนมาติดตามเฟซตัวเองนะครับก็ทำเป็นแจกนะครับ ตอนนั้นอยู่ในกลุ่มกินตับนะครับพระเครื่องกินตับพระหลุดทั่วไทยประมาณนี้นะครับเนาะเมื่อหลายปีก่อนนะมันจะมีแจกทุเรียนนะครับถ้าใครซื้อขายพระมานานก็น่าจะจำได้มันมีแจกทุเรียนนะครับเนาะแจกทุเรียนก็คือยังไงก็คือต้องกดติดตามเฟซเขานะครับ กดติดตามเฟซนะครับแล้วก็ เวลาโพสต์ในกลุ่มมันจะเด้งไงนะครับมันเขามีอะไรเคลือบแฝงนะมีผลประโยชน์เคลือบแฝงนะครับเนาะกดติดตามเฟซแจกทุเรียนนะแจกทุเรียนที่นั่นที่นี่แจกนะครับแต่คนที่ได้นะครับแอดมินเขาก็เก่งอีกอะ คนที่ได้ เป็นเมีย เป็นแม่ยายพ่อตาเป็นลูกเป็นน้อง มันก็วนอยู่คนได้มันก็อยู่อย่างเงี้ย แอดมินเขาเก่งนะเขาถึงบล็อกออกไปนะครับมันเป็นวิถีหน้าม้านี่นะครับคนประมูลดีๆก็เยอะนะครับแต่สมัยก่อนนะครับ มันจะมีอันเนี้ยบูมมากนะครับคนจนคน กลัวการประมูลพระนะฮะนี่นะมันเป็นวิถีหน้าม้าที่ผมก็มองว่าในยุคนี้ จะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้นะเพราะผมไม่ค่อยได้ พูดง่ายๆนะครับผมไม่ค่อยได้ ดูอะไรพวกนี้นะครับเนาะไลฟ์สด เพื่อนในเฟซแชร์มาผมก็ไม่ได้ดูนะผมไม่ได้อะไรกับราคาพระเครื่องนะครับนะผมดูราคาผมได้มาเป็นหลักนะพอแบ่งผมก็แบ่งนะถ้าไม่แบ่งผมก็ไม่แบ่งแค่นั้นเอง ผมไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ยึดติดกับมันนะครับเนาะ นะครับบางคนก็พูดสวยหรูนะครับนะพระเครื่องมีราคากลางนะเว้ยพระเครื่องมีราคากลางนะเว้ย แล้วเพื่อนๆพี่ไปดูนะไอคนที่พูดอย่างนี้ก็ประมูลพระทั้งนั้น นะครับเอ้ามีราคากลางและประมูลทำมะเขืออะไรอะ มีราคากลางก็ไปขายเหมือนทองนี่มันไม่มีนะทองทุกวันนี้ก็40,000ใช่ปะ30,000 30,000 30,000นะพี่ไม่ค่อยได้ตาม 30,000ถึง30,000น่าจะ30,000กว่านะ ใช่ไหมครับเนาะ30,000 40,000นี่แหละนะครับเนาะราคาทองก็คือราคาทองนะครับไปขายที่ไหนใช่ไหมครับมันมีราคากลางนะครับมันก็มีราคาออกทีวีนะครับเนาะ ทองขึ้นวันนี้นะราคานี้นะลูกพันรับเข้าซื้อออกนะแล้วก็หน้าทองหน้าร้านทอง รับเข้าซื้อออกนะอย่างเงี้ยมีราคากลางนะไม่ต้องประมูลใครที่ไหนมานั่งประมูลทองไหมพี่ ถูกไหมครับ มีเหรอครับมาประมูลทองอ่ะ เฮ้ย1 บาทไว้ทอง1 บาทไว้สตาร์ทที่500นะสตาร์ทที่5,000ทอง1 บาทแท้ ถ้าคนมาประมาณถ้าคนเห็นว่ามาประมูลอย่างเงี้ยคนต้องมองเป็นมิจฉาชีพผมพูดถูกไหม ประมูลไปจะได้ของจริงปะวะจะได้ผ่าจะได้ทองจริงไหมวะถูกไหมครับ ทองเคลือบปะวะถูกไหมครับ มันผิดราคาไงนะครับเนาะแต่พระเครื่องมันผมบอกแล้วนะครับ มันไม่มีราคากลางนะครับถ้ามีราคากลางจะมาประมูลทำไมอ่ะพี่ถูกไหมครับไปขายไหนมันก็ได้ราคานั้นนะครับแล้วถ้าของสิ่งนั้นมีราคากลางมันจะไม่มีเซียนเลยนะครับเพราะมันไม่มีช่องว่างให้คุณหากินไง ถูกไหมครับ แค่นั้นเองนะพนิวีนะครับนะก็มานะครับลงกล้องส่องกันนะครับผม นี่นะ ก็นะครับเนาะวัดท่ามะไฟนะครับเนาะอย่างรู้กันเลยนะครับเป็นช่างชาวบ้านนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ คุณจะเอาพิมพ์นิยมมาเป็นบรรทัดฐาน มันก็ไม่ใช่ผมพูดถูกไหมนะครับเนาะ ก็ดูหน้าตาท่านได้ไหมครับ นะ กรรมวิธีการสร้างพระนะครับ มันสำคัญผมถึงอยากจะบอกว่ามันสำคัญนะครับนะควรจะแบบเรียนรู้นะครับผมนะ นี่นะ ลงกล้องกันนะครับเนาะ หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับองค์นี้เป็นเนื้อสำริดเงินนะครับดูหน้าท่านนะครับ นี่นะครับคาบขี้เบ้านะครับ สนิมต่างๆนะครับผมนี่สนิมเขียวตรงขาวสนิมออกไซด์นะครับ นี่นะครับผม เม็ดกรวดเม็ดทรายฝังนะครับ นี่ดูความเก่านะพี่เห็นไหมครับ นี่ดูเนื้อโลหะนะครับมันจะออกขาวๆใช่ไหมเหลืองๆก็คือโลหะผสมนั่นแหละพี่นะมันไม่ใช่ไอ้นี่สำริดก็คือสำริดนะโลหะผสมนะครับเนาะ แก่นั่นแก่นี่มันก็จะพูดไปนะครับสำริดเงินเนื้อสำริดนะครับขันลงหินอะไรอย่างเงี้ยมันก็เนื้อโลหะผสมอะนะครับนี่นะตามหลักนะครับ นี่นะครับเนาะขี้เบ้านะครับผม ตรงเสียนก็ดูนะครับความเก่าใช่ไหมครับ เนี่ยดูสนิมเขียวสนิมออกไซด์นะครับเนาะ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเนาะเม็ดกรวดเม็ดทรายฝังนะครับธรรมชาติพระหล่อโบราณนะครับเนาะ นี่นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็นะครับ สุดท้ายนะครับพระหล่อโบราณนะครับรอยตะไบนะครับรอยตะไบแต่งงานแบบเก่าไหมครับ นี่นะครับผม นี่นะ นี่นะครับผมนะ นี่นะคุณพี่ ตรงนี้ก็น่าจะรอยแต่งนะพี่นะลึกนะครับเห็นไหมครับแต่งก็แต่งเก่านะครับเนาะเห็นไหมครับ เป็นเสี้ยวนะครับเนาะ เนี่ยเห็นไหมครับ แทงตะไบนะเหมือนวัดห้วยเขนนะครับเนาะ เนี่ยนะครับ ก็คือนะครับชาวบ้านนะพี่มันก็จะเป็นแบบ จะเป็นแต่งนะพี่นะจะมาแต่งเพิ่มนะครับเหมือน วัดห้วยเขนนะครับก็คือวัดห้วยเขนจะมีแต่งนะครับจะมีบางองค์ก็ ปากกับตาไม่มีก็ตอกตาขีดปากแต่งเห็นไหมครับวัดห้วยเขน แต่พิมพ์นิยมไม่มีแต่งเลยนะครับเนาะเห็นไหมครับแทบจะไม่มีรอยตะไบเลยนะครับเนาะ เพราะเป็นช่างหลวงนะครับช่างหลวงก็คือเขาเรียนมานะครับเขาเรียนมาเขามี วิชาความรู้เขามีเครื่องไม้เครื่องมือที่มันทันสมัยก็อย่างที่บอกนะมันช่างหลวงนะครับเนาะกับช่างชาวบ้านนะครับ เราต้องแยกให้ออกนะครับเนาะเหมือนอารมณ์แบบ ช่างหลวงไปสร้างบ้านละกันนะครับช่างหลวงสร้างบ้านด้วยเครื่องไม้เครื่องมือด้วย โลหะด้วยอะไรใช่ไหมครับกับช่างชาวบ้านด้วยพี่ว่า สร้างบ้านมาหลังนึงจะสวยเท่ากันไหมอะ ถูกไหมครับ มันก็ต้องมีความต่างนะครับผมนะ ก็เหมือนเอาง่ายๆนะครับเหมือน มันจะมีพวกบ้านเก่าแถวอยุธยาไหมครับที่เป็นบ้านอะไรนะไอ้แดงๆเขาเรียกอะไรนะบ้าน หลังคาแดงอะไรสักอย่างที่เป็นบ้านทรงโบราณที่เป็นฉลุเห็นไหมครับขนาดเขาเป็นไม้นะครับเนาะ เขาเป็นไม้แล้วเขาฉลุเห็นไหมครับฉลุหน้าต่างฉลุอะไรอ่ะคือ เขาเป็นเจ้าขุนมูลนายยุคนั้นนะครับเห็นไหมครับการสร้างเขานะครับเป็นช่างฝีมือนะครับกับ ดูบ้านชาวบ้านทั่วๆไปที่เป็นบ้านร้างดิ บางทีประตูหน้าต่างบางทีประตูก็ยังไม่มีเลยนะครับหน้าต่างก็ไม่มีก็คือเขาชาวบ้านเขาก็คือเน้นใช้งานนะครับผมไม่ได้เน้น ประณีตเรียบร้อยนะครับก็เหมือนกันนะครับเนาะ เนี่ยนะครับหล่อเขาก็เน้นให้เป็นรูปหลวงพ่อนะพี่นะแล้วก็ นี่นะ ก็ขาดเหลือก็เอามาแทงเอา มาแทงเอามาแต่งเอานะครับเนาะเห็นไหมครับ เนี่ยมาแทงมาแต่งเอานะครับเนาะเหมือนห้วยเขนเห็นไหมครับมันก็เป็นวิถีที่เราเข้าใจได้นะพี่นะตามหลัก การทั่วๆไปนะครับผมนะก็โอเควันนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับวันละนิดละหน่อยนะครับ ก็พูดคุยกันบ้างอะไรบ้างตามภาษาเรื่องภาษาลาวนะอย่าไปซีเรียสนะพี่นะก็ขอบคุณเพื่อนพี่เช่นเคยนะครับเนาะที่ แวะรับชมนะครับนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยกันมาตลอดมานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะ แต่พอจะได้มุมมองได้ข้อมูลได้ความรู้นะครับก็ ฝากนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ